ป้าจันครับป้าจันบางกอกบัวใช่ไหมครับ
บางกระบัว
โอเคมีที่เยอะมีที่เยอะอ่ะยายเล็กยิ้มหวานแล้ว อ่ะศูนย์อะไรครับ อ่ะ
081
0814แล้วครับ
4949
0814949
635
ยายเล็กยิ้มหวานละ
635
ติดต่อเรื่องที่ได้เลย
ไว้เบอร์นี้มันไม่ครบเอาใหม่081
ทำไมอ่ะ
อีกทีครับอีกที
081
อืม
4949
อืม
635
โอเคครับ
เป็นพี่น้องเหรอเนี่ย
ยายจันนะพอกับฉันนะไม่เคยเปลี่ยน
ชื่อป้า
เนี่ย
ป้าจัน
ป้าจันไม่เคยเปลี่ยนนะอันนั้นป้าอะไร
ป้าเพียร
ป้าเพียรป้าเพียรแกงบอล แล้วก็ตาเตยตาเตยหามาหน่อย เดี๋ยวเขาจะแบ่งที่ขายเนี่ยบ้านตาเตยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปยืนกัน
2 ไร่หรือ3ไร่
โป่งดี
ในที่เราเนี่ย
มี2 ไร่กว่า
2 ไร่ฝ่าเอาฝ่าไว้อยู่ขาย2 ไร่ ใช่ไหมป้าใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับ
เขาไม่ได้เรียนอะไรหรอกฉัน
ป้าชื่ออะไรนะ
ป้าเทียน
ตั้งใจทำเองเลยเขาไปหรอก
ป้าเทียนกับตาเตยป้าเทียนแกงบอล เห็นไหมดูรอยยิ้มก่อนครับเป็นไงเศรษฐีที่ดินหล่มสักเพชรบูรณ์ครับ
ตั้งใจทำเอง
เออ
เอ๊
สาธุการ
สาธุการสาธุการแล้วก็ยายจันยายจันนะโอเคครับ
เออ
สวย
เออ
นี่ เสียเงิน24 บาทยายเล็กมาคว้านเลยนี่จะได้24 ล้านกลับไปได้ไหมยายจัน
เดี๋ยวถามก่อน
อะไร
ว่า ถ้าบางกระเจ้าสัก30-40มีขายไหม50มีขายไหม
ไม่รู้
แต่ที่บางกระบัวโอเคใช่ไหมรู้ใช่ไหม
รู้
บางกระบัวขายยังไงพูดมา
หลายแปลง
แปลงละกี่ตารางวา
300 200กว่ามีหมด
แล้วถ้าแปลงน้อยๆมีไหม
ก็ไปแบ่งเอาสิ
โอ๊ยเบื่อสองคนนี้แอบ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 
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ